มาดูช็อตลิซ่าทำนักข่าวฝรั่งปารีสสับขาไวไม่ห่วงชีวิตตามลั่นชัตเตอร์ หลักฐานคาตานาทีแฟนบลิงค์ให้จดหมายลิซ่า สวัสดีเพื่อนๆชาวบลิงทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาดูโมเมนต์นี้นะคะ ล่าสุดแฟนๆเจอตัวน้องลิซ่าในปารีสค่ะ ต่างชี้เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าลิซ่าลุคฮอลลีวูดชัดๆ กินเรียบเท่ cool ค่ะ ลิซ่าใส่น่าจะเป็นเดรสสั้นสีขาว เสื้อแจ็คเก็ตเบสบอลสีดำ รองเท้าผ้าใบ คือแต่งหน้าเน้นผิวฉ่ำ glow ค่ะ ซึ่งก็มีพี่ผู้จัดการพี่อลิสค่ะ ตามไปดูแลน้องลิซ่า คาดว่าน้องลิซ่าน่าจะไปดินเนอร์มื้อค่ำกับเซลีนเซใจค่ะ ลิซ่าในฐานะ GBA เซลีนดังระดับโลก แถมในวันที่ 5 กรกฎาคมค่ะ ยังเป็นวันเกิดของเฮดิสลีเมนอีกด้วย นอกจากลิซ่าแล้วนะคะ ก็ยังมีนางแบบชื่อดังค่ะ ไคอาจอแดนเกอร์เบอร์ค่ะ และออสตินบัตเลอร์ ช่างภาพก็ได้จับภาพนี้มาได้ค่ะ ขณะที่ปีเตอร์อัสนะคะ ซึ่งเขาก็เป็น Creative Director ของเซลีนค่ะกำลังเดินออกมาจากร้านอาหารกับน้องลิซ่านะคะ ซึ่งก็มีช่างภาพหลายคนค่ะ มารอทำข่าวกันเยอะมากๆ ซึ่งก็ตามคลิปเลยนะคะ นักข่าวพากันวิ่งสับขาเร็วมากค่ะ เพื่อถ่ายนาทีที่น้องลิซ่าและปีเตอร์อาร์ตค่ะ ซึ่งกำลังเดินออกมาจากร้านอาหารเพื่อไปขึ้นรถ คือวิ่งเร็วมากนะคะ ถ่ายภาพลั่นชัตเตอร์รัวไม่ห่วงชีวิตค่ะ ซึ่งก็ยิงแฟลชกันพึบพับดังสนั่นนะคะ แล้วก็ยังมีแฟนๆค่ะ ไปรอเจอน้องลิซ่าที่หน้าร้านอาหาร แฟนบลิงต่างก็ร้องว้าวหนักมากค่ะ แล้วก็มีแฟนๆบางส่วนนะคะ ได้เขียนจดหมายให้น้องลิซ่า แล้วก็เล่านาทีที่เจอน้องลิซ่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ฉันร้องไห้เลยในที่สุดฉันก็ให้จดหมายลิซ่าได้ ใบหน้าของเธอช่างมีความสุขมาก เมื่อฉันบอกกับเธอว่าเธอเหลือเชื่อมากและมีพลังมากเลย กับการแสดงในไฮป์พาร์คแล้วเธอก็ยิ้มค่ะ ตามด้วยส่งจูบให้กับฉัน คือลิซ่าคือที่สุด เธอคือมนุษย์ผู้งดงาม แฟนๆ ต่างก็บอกว่า แม้ว่าสายตาของลิซ่าจะดูเหนื่อยล้า แต่เธอก็ยังยิ้มแย้มให้กับแฟนคลับอยู่เสมอ เธอมีความสุขมากเลยนะ ขณะที่อ่านจดหมายแฟนบลิงขอบคุณบลิงที่แบ่งปันลิซ่าน่ารักมากเลยข่าวคราวก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ